นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึง mindset ที่จำเป็นนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาเข้าสู่วงการไลฟ์สดนะครับว่าเอ๊ะเราต้องมี mindset หรือแนวคิดยังไงนะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับจริงๆเนี่ยผมมีประมาณสัก สี่ห้า ข้อนะที่ช่วยให้คุณเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้สำหรับใครที่อยากจะมาเป็นแบบนักไลฟ์สดมือใหม่นะครับนะหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราต้องมี growth mindset ครับ growth mindset ก็คือ mindset ที่พร้อมจะเรียนรู้และเจริญเติบโตต้นไม้ที่มันหยุดโตก็เหมือนต้นไม้ที่ตายไปแล้วครับเราเองก็เช่นเดียวกันหลายคนอาจจะคิดว่าเราเนี่ยเกิดมาก็คงทำได้แค่นี้นะครับก็เป็นได้แค่นี้แหละนะครับเราคงไม่มีวันที่จะเรียนรู้หรือพัฒนาหรือเติบโตหรือยิ่งใหญ่มากขึ้นเอาจริงๆแล้วนะครับเราเนี่ยจะเป็นในสิ่งที่เราเชื่อครับถ้าเราเชื่อว่าเราสามารถเก่งขึ้นได้นะครับสามารถพัฒนาความรู้ความสามารถของเราขึ้นได้นะครับเราเองเนี่ยก็จะเติบโตครับแน่นอนครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยคิดว่าเฮ้ยฉันไม่ได้มีพรสวรรค์ด้านนี้ฉันพูดไม่เก่งฉันไม่กล้าออกกล้องนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับมันเป็น mindset ของคนที่เป็น fixed mindset นั่นเองนะครับนะจริงๆแล้วนะครับเราสามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้ ก็ลองดูครับคนที่ประสบความสำเร็จเป็นนักไลฟ์สดมืออาชีพหรือดาราดังๆนะครับเชื่อไหมครับว่าวันแรกเขามาไลฟ์สดเนี่ยก็คงไม่มีใครดูนะครับหรือว่าดาราก็คงไม่เคยดังมาก่อนใช่ไหมครับก็คงไม่ได้แบบโอ้โหเกิดมาปุ๊บดังเลยทำดังตั้งแต่วันแรกเลยครับเขาก็มีการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองครับพิมรี่พายก็เคยเป็นแม่ค้าที่ตลาดนั้นมาก่อนครับบางอาซันก็เป็นคนขายอาหารทะเลธรรมดาคนหนึ่งครับก่อนที่เขาจะเข้ามาในวงการไลฟ์สดและสามารถกลายเป็นเศรษฐีระดับร้อยล้านพันล้านได้และผมก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนก็เป็นได้เช่นกันนะครับ mindset ข้อที่สองก็คือเกี่ยวกับ mindset การขายครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับเกลียดการขายมากเพราะเราอาจจะมีประสบการณ์ไม่ดีกับสมัยก่อนนะครับที่เราโดนเพื่อนๆมาขายนะครับมาขายตรงบ้างนะครับมาทำให้เราแบบมาตื้องอขออะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายคนก็เลยคิดว่าเราเนี่ยไม่ชอบการขายแต่ต้องบอกเลยครับว่าในโลกนี้ครับก็คือมหาเศรษฐีนะครับร่ำรวยจากการขายอย่างนั้นครับแต่เราต้องเข้าใจใหม่ครับว่าการขายมันคือการช่วยแก้ปัญหาครับวันนี้ครับถ้าเกิดเราไม่มีรถ นะครับเราก็คงไม่สามารถเดินมาทำงานได้เราไม่มีโทรศัพท์มือถือครับเราคงไม่สามารถสื่อสารไม่สามารถไลฟ์สดได้นะครับถามว่าคนที่เขาขายมือถือให้เราขายรถให้เราเนี่ยเขาช่วยเราแก้ปัญหาจริงไหมครับเพราะฉะนั้นครับการขายเนี่ยมันคือการช่วยเขาแก้ปัญหาครับยิ่งคุณช่วยเขาแก้ปัญหามากขึ้นเท่าไหร่ครับคนซื้อเนี่ยครับเขายินดีครับจะจ่ายเงินเพื่อให้คุณเนี่ยช่วยแก้ปัญหาของเขาได้ครับเพราะฉะนั้นครับต้องบอกเลยครับว่าคนขายถึงจะรวยครับและการขายคือการช่วยเขาแก้ปัญหายิ่งคุณช่วยคนอื่นแก้ปัญหามากขึ้นเท่าไหร่ครับคุณก็จะยิ่งรวยมากขึ้นเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นครับอย่ากลัวที่จะขายครับแต่จงกลัวที่จะถูกขายมากกว่านะครับนะ แนวคิดข้อที่สามครับก็คือแนวคิดกับการคิดบวกครับทุกคนครับสิ่งที่เราต้องเจอก็คือเรื่องของการที่เราต้องเจอปัญหาและอุปสรรคแน่นอนครับในชีวิตแต่ถ้าเกิดเรามี mindset ที่ดีคิดบวกเสมอนะครับเราเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ ในเรื่องอย่างหนึ่งครับมันสามารถมองได้คนละแง่มุม เช่นนะครับเลขตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นเลขหกบางคนอาจจะมองอีกมุมเป็นเลขเก้านะครับมันขึ้นอยู่มุมมองของเราครับแต่วันนี้ครับถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จมีความสุขในชีวิตคุณต้องมองโลกในแง่บวกครับหลายคนที่มีความทุกข์เนี่ยมักจะมองในสิ่งที่เราขาดสิ่งที่เราเสียไปแต่ลืมมองว่าสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราได้นั่นคืออะไรครับถ้าเรามองในสิ่งที่เรามีแล้วขอบคุณในสิ่งที่เรามีครับเช่นวันนี้เราไลฟ์สดนะแต่ไม่มีใครดูแทนที่จะคิดมานั่งเสียใจว่าเฮ้ยทำไมไม่มีใครดูไลฟ์สดเราเลยเราควรจะคิดบวกเขาว่าอย่างน้อยแม้ไม่มีใครดูเราก็มีความกล้าที่จะขึ้นมาไลฟ์สด นะครับเรามีความกล้าที่จะแบบว่าอ่ะโอเคเหมือนการลองซ้อมเราพูดผิดพูดถูกดีไม่มีใครดูเราจะได้สามารถแก้ไขได้ครับโดยไม่ต้องอายใครเนี่ยครับก็คือแนวคิดบวกที่คุณจะต้องฝึกคิดบวก ในทุกสถานการณ์นะครับเพื่อให้คุณสามารถเดินหน้าและพัฒนาตัวเองต่อได้นะครับ แนวคิดข้อที่สี่ครับก็คือแนวคิดต่อความล้มเหลวนั่นเองครับต้องบอกครับว่าในโลกนี้ครับไม่มีคนสำเร็จคนไหนครับที่ไม่เคยล้มเหลวมาก่อนครับ คนประดิษฐ์หลอดไฟนะครับเอดิสันเนี่ยล้มเหลวกว่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งครับกว่าเขาจะเจอหลอดไฟได้นะครับ เอออีลอน มัสก์นะครับก็กว่าจะส่งจรวดไปดาวอังคารได้ก็ระเบิดไปนะครับสามรอบนะครับและหลายคนถามว่าเฮ้ยคุณรู้สึกยังไงกับความล้มเหลวของคุณนะครับแต่คนที่ประสบความสำเร็จเขากลับมองว่าผมไม่คิดว่าผมล้มเหลวนะครับผมกลับรู้หนทางที่ทำแล้วไม่สำเร็จถึงสามครั้งต่างหากนี่นะครับนี่คือ mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จเขามองว่าความล้มเหลวครับมันคือบันไดสู่ความสำเร็จคุณไม่มีวันที่จะขี่จักรยานเป็นถ้าคุณไม่เคยล้มมาก่อนเช่นเดียวกันครับแต่มันไม่สำคัญว่าคุณจะล้มมากี่ครั้งมันสำคัญว่าคุณลุกได้ทุกครั้งหรือเปล่านั่นเองนะครับและแน่นอนครับเมื่อเราลุกขึ้นครับเราจะเก่งขึ้นเราจะพัฒนาตัวเองขึ้นเราจะแข็งแกร่งขึ้นเพราะฉะนั้นครับอย่ากลัวที่จะล้มเหลวแต่จงกลัวที่อยู่เฉยๆมากกว่าครับ mindset ข้อที่ห้าครับก็คือ mindset ต่อการทำงานหนักครับความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าดีดนิ้วแล้วก็สำเร็จเลยนะครับมันต้องใช้ระยะเวลาเหมือนเราปลูกต้นไม้นะครับต้นไม้บางต้นเนี่ยอาจจะใช้เวลาถึงห้าปีนะครับอย่างต้นไผ่จีนเนี่ยนะครับ สามสี่ ปีแรกนะครับมันแทบจะไม่โตเลยครับแต่ปีห้าปุ๊บโอ้โหมันจะโตวันละแบบสิบฟุตเลยนะครับโตเร็วมากเหมือนเราสร้างตึกครับคอนโดคอนโดเนี่ยครับโอ้โหกว่าจะวางรากฐานเนี่ยมันใช้เวลาเป็นแบบเป็นปีๆนะแต่พอรากฐานมันแน่นปุ๊บนะครับเวลามันต่อยอดเนี่ยโอ้โหมันเร็วมากเลยขึ้นสูงไวมากเช่นเดียวกันครับวันนี้คุณไลฟ์สดแรกๆอาจจะไม่มีใครดูอาจจะไม่มีผู้ติดตามนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าถ้าคุณยังไม่หยุดยั้งนะลงมือทำต่อไปเรื่อยๆครับประสบการณ์ฐานแฟนมันทำให้คุณนะครับเติบโตได้อย่างรวดเร็วเหมือนตึกครับถ้ารากฐานคุณแน่นนะครับเวลาต่อยอดความสูงมันจะต่อได้เร็วครับแต่ถ้าเกิดรากฐานคุณไม่แน่นคุณล้มเลิกไปเสียก่อนนะครับมันก็จะไม่มีวันที่คุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นครับอย่ากลัวทำงานหนักเพราะว่าในธุรกิจเนี้ยนะครับคุณทำงานหนักเพื่อตัวคุณเองเราเป็นนายตัวเองครับ เราเคยครับเป็นลูกจ้างเขาทำงานหนักวันละแปดชั่วโมงเรายังยอมเลยครับทำงานเพื่อคนอื่น แต่วันนี้ครับทำงานหนักเพื่อตัวเองทำไมเรากลัวครับ เพราะฉะนั้นครับอย่ากลัวทำงานหนักครับและเชื่อแน่นอนครับ ไม่มีคำว่าเสียเวลาหรือเสียแรงเปล่าแน่นอนครับเพราะนี่คือการลงทุนกับตัวคุณเอง ความรู้ทักษะประสบการณ์มันอยู่ตัวเราครับ และทวีคูณมูลค่ามากขึ้นเรื่อยๆครับขอให้น้องๆครับอย่าเพิ่งล้มเลิกครับจนกว่าคนจะสำเร็จนะครับ และนี่ก็คือ ห้า mindset ดีๆเกี่ยวกับคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในการไลฟ์สดนะครับหวังว่าน้องๆครับอาจจะไปทบทวน แล้วก็ลงมือทำอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็แบ่งปันนะครับว่า mindset ที่น้องๆคิดว่าจำเป็นสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จในการไลฟ์สดเนี่ยมี mindset อะไรบ้าง ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ทำคลิปตอบมาหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ